คุณ คนเราต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะว่านะ ที่เราทำอะไรไว้กับคนอื่นไว้นะครับ ทำอะไรไว้คนอื่นนะนะ ที่คุณพยายามสร้างความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับเขา หรือให้กับใครก็ตามแต่เนี่ย สิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำอะ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันจะวนลูป มาหาตัวคุณเอง คุณจะได้รู้สึก ได้เข้าใจถึงสิ่งที่คุณทำให้คนอื่นเขารู้สึก คุณเชื่อเถอะครับ เพราะทุกอย่างทุกอย่างอะไรก็ตามที่เราทำให้คนอื่นเขารู้สึกพยายาม สร้างความรู้สึกเหล่านั้นให้กับเขา ไม่ช้าไม่นาน คุณจะได้รู้สึกอย่างนั้น ไม่ช้าไม่นาน เชื่อผมเถอะ